สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอสูตร 2 ตัวล่าง 12 ชุดตรงนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ที่นำเสนอไป งวดที่แล้วนะครับ ซึ่งวิธีคิดนะครับ หลัก10เราจะใช้หลัก ร้อยหน้าครั้งที่2นะครับ เป็นเด่นตัวที่1นะครับ เราบวกด้วย1นะครับ เป็นเด่นตัวที่2ครับ บวกอีก2เป็นเด่นตัวที่3นะครับแล้วบวกอีก1เป็นเด่นตัวที่4นะครับ เมื่อวันที่16พฤษภาคมนะครับ เด่นหลัก10ล่างนะครับ0134นะครับ หลักหน่วยนะครับเราจะใช้หลักหน่วยบน2ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10ล่าง1ครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ และบวก9คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1ครับ แล้วบวกเพิ่มอีก1เป็นเด่นตัวที่2ครับแล้วบวกเพิ่มไปอีก2เป็นเด่นตัวที่3นะครับ เด่นหน่วยล่างได้4 5 7นะครับ นำมาจับคู่นะครับได้0 4 0 5 0 7 1 4 1 5 1 7 3 4 3 5 3 7 4 4 4 5 4 7นะครับ ซึ่งผมฟันไว้ที่1 5 1 7 0 5 0 7นะครับ แต่ไม่เข้านะครับมาเข้าที่14นะครับ ก็เข้า อีกหนึ่งงวดนะครับ มาตามกันต่อในงวดวันที่1มิถุนายนกันครับ1มิถุนายนนะครับผลรางวัลออก วันที่16พฤษภาคมครับผลรางวัลออก6 8 4 5 7 9 2ตัวล่างออก14นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ออก8 4 3นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2ออก6 1 5นะครับ เราก็จะได้ เด่นหลัก10คือเลข6นะครับ บวกด้วย1นะครับ เป็น7นะครับ7บวกอีก2เป็น9นะครับ9บวก1เป็น0นะครับ เด่นหลัก10คือ6790นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรเลขเด่นล่างนะครับ4ตัวนะครับ เห็นว่าเข้าหลัก10มาหลายงวดก็เลยจับมาเป็นหลัก10ล่างนะครับ มาดูเด่นสูตรที่2นะครับ เด่นสูตรที่2ใช้หลักหน่วยบน2ครั้งนะครับหลัก10ล่าง1ครั้ง หลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวกด้วย9คงที่นะครับ9 2 18 18บวก1เป็น9นะครับ9บวก2เป็น11ครับ11บวก9เป็น0นะครับเด่นตัวที่1นะครับ บวกอีก1เป็นเด่นตัวที่2นะครับ1บวก2เป็น3นะครับเป็นเด่นตัวที่3นะครับ ซึ่งสังเกตว่างวดนี้ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข0นะครับ ถ้า มาแต่เลข0ก็ อาจจะหลุดได้นะครับงวดนี้นะครับ เพราะเลขชนกันนะครับมันเป็นสูตรเด่นนะครับ แต่สูตรเด่น3ตัวล่างเนี่ย เข้าที่หลักหน่วยมาหลายงวดนะครับก็เลยจับมาเป็นหลักหน่วยนะครับ มาจับคู่นะครับ ก็จะได้60 61 63นะครับ70 71 73 90 91 93 00 01 03นะครับ ขอย้ำนะครับสูตรเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังทางสถิติเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครทราบได้หรอกครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจเลือกนำไปใช้นะครับ ทางช่องของเราเพียงนำเสนอแนวทาง ไม่ได้บอกว่าต้องมาแน่ๆ 100% นะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับคำติชมทุกท่านนะครับ ทางช่องจะนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับ บางสูตรอาจจะเลขเยอะนะครับ แต่บางคนเขาก็ชอบนะครับ ท่านไหนไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับ คลิปหน้าเราจะลงสูตรเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับ จากทั้งหมด4สูตรนะครับ หลุดไป1สูตรนะครับ จะเหลือแค่3สูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ